أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
ลานับตัวลามปลายลิ้นและหลังลิ้นจรดที่กลางเหงือกนะครับ ทางเพดานบนลาสั้นนะครับตัวลามนะครับลามมีลักษณะพิเศษก็คือตะแคงลิ้นพร้อมเสียงกอดตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นหนานะครับตัวดานเป็นอักษรเสียงสะท้อนนะครับกอลกอลาซุกรอนะครับสะท้อนเบากาสั้นฟาสั้นกาฟารอกาสั้นฟาสั้นนะครับกาฟารอนี่นะกาฟารอ นะครับกาฟานะครับกาสั้นฟาสั้นรอนไม่ใช่กาฟารอนะครับกาฟารอลลซีตัวนี้เป็นรอหนานะครับรอไม่ว่าจะหนาหรือบางจะต้องรัวนะครับรอมีลักษณะพิเศษก็คือตะแคงลิ้นพร้อมเสียงไปสะกดกับตัวลามเวลามีตัชดีดหนักรอนลาลาสั้น ลาซีตัวซานปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนไม่พ้นลมยาวสองยาตายหน้ายาตายเป็นกัสรอนาสั้น กอตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นหนานะครับกอยาวสองรูตรงนี้ยาวได้สามแบบ2 4 5มัดยาอิสมุนฟาซิน อินบนนูนมีตัชดีดหน่วงเสียงวาจิบุนกุนะนะครับนัลลอ นำชื่อตลานำหน้าด้วยกับฟาราชื่อของเรานั้นอ่านเป็นลอนะครับนะ นัลลอลอสั้นลอยาวนะครับฮาสั้น ฮูสั้นนะครับ ฮูวัล ฮูวัลนะครับฮูสั้นวัลกระดกลิ้นขึ้นไปนะครับลามกอมารีนะครับ มาสั้นซียาวสองนะครับฮูอาเล็กลำคอส่วนกลางฮูบสะกดกับตัวนูนนะครับเอ้ยสะกดกับตัวบะนะบนบะมีสุกูลนะครับสะท้อนเบากอนกอลาซุกรอนะครับนูสั้นมารตรงนี้รอหนาบรอมีสุกูลก็รอเป็นฟาระนะครับรอจะกลายเป็นรอหนามารยำไม่ต้องไปหน่วงเสียงนะครับ กุลนะครับกระดกลิ้นกุลฟาสั้นกุลฟาไมนูนตายเจอกับยายดอกมันกุนะอะไรเข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวมนุยำนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะไปอ่านว่ายำนะครับตรงนี้มันเป็นอักษรตัวมีมเนี่ยมันเป็นอักษรเสียงกลางแล้วก็เป็นอักษรเสียงนะครับ ที่ไม่มีเยื่อใยนะครับยำเราอย่าไปยำยำไม่ได้ยำนะครับมันเป็นอักษรเสียงกลางนะครับ ยำลีลีสั้นกูสั้น มีสั้นมีนัลลอนำชื่อตลานำหน้าด้วยฟาราชื่อของเราอ่านเป็นลอฮีสั้นนะครับใช่ตัวเชนยิมเชนยาอยู่ที่กลางลิ้นนะครับยิมเชนยาอยู่ที่ นะครับยิมเชนยาวที่กลางลิ้นนะครับชัยนะครับตัวเชนมีลักษณะพิเศษก็คือกระจายลมชัยบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟาฮ์นุ่นชัยอาอยู่บนสระฟาไตเรียกมัดอิวัดยาวแก้วสองอย่าไปหยุดว่าชัยอาไม่ได้ อินนุนตาเจกามดะอิซฮัดอาชัดเจนไม่หน่วงเสียงไม่กระดกลิ้นนะครับ อาสั้นรอตรงนี้ยาวสองนะครับดาสั้นนะครับตัวดานไปลิ้นแต่ที่โคนฟันบนนะครับไอนุนตาเจอกับยาอิดากอมันกุนะอะไรเข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวามินุน ไอยุฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกนะครับอย่ายุไม่เอายุหาใหญ่ลงที่ลำคอส่วนลึกลีสั้นลีกัลกั้นกระดูกลิ้นลามกอมารีมาสั้นซียาวสองฮับ หาเล็กลำคอส่วนกลางลมหายใจแห้งฮับ สะท้อนเบานาสั้นมารยำตรงนี้นะครับ รอหนาบรอมีสุกูลก็รอเป็นฟารฮะนะครับรอก็จะกลายเป็นรอหนามารยำ นะครับไม่ต้องไปหน่วงเสียงไม่ต้องย้ำไม่ต้องวาสั้นอุ้มนะครับบนมีตัชดีดหน่วงเสียงวายิมุนามาสั้นฮูยาวสองมัสซิลากอซีรอ มัสซิลาเนี่ยสังเกตง่ายนะครับสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนฮากลมจะเป็นอักษรที่มีสระนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นอัลกุรอานที่ เขาใส่วาวเล็กๆแบบนี้มาให้เราก็อ่านยาวเลยถ้าเขาไม่ใส่เล็กๆมาเขาก็บางครั้งก็จะเขียนดัมมะตีลังกาขึ้นม้วนขึ้นไปแบบนี้นะครับ ขึ้นม้วนขึ้นม้วนขึ้น นะครับ วาสั้นมานูนตาจิกฟ้าอิฟ้าซนตัวนูนจอตัวฟ้าฟิลกระดูกลิ้นลามกอมาริอาร์ ตรงนี้รอหนานะครับ นะครับบรอมีสุกูกรอมีฟ้าดีตัวบอสกลางลิ้นแตะข้างปากตั้งหนาตั้งอ้วนนะครับยาสั้นจามีอา นะครับมียาวสองอยู่บนสระฟ้าไตเรียมัดอิวัดยาวแค่สองวาสั้นลินลานำชิตลานำหน้าด้วยกับฟัตฮะชื่อของอัลลอฮ์นั้นอ่านเป็นลานะครับฮีสั้นมุลตัวลามนะครับบนลามีสุกูนะครับกระดูกลิ้น แล้วก็ลามเป็นอักษรที่ขาดไวนะครับเราจะไม่อ่านว่า วะลิลลาฮิมุลมุลไม่ต้องเลยมุลนะครับมุลกุสสามา นะครับตัวซีนมีตัชดีดอยู่นะครับมีอลิฟลามเขาเรียกลามชัมซียะแล้วซีนเป็นอักษรเสียงหลวมเสียงไหลกุสกุสเห็นไหมซาสั้นมายาวสองวายาวสองตีสั้นวัลกระดกลิ้นลามคอมาริวัล นะครับวัลกระดกลิ้นขึ้นไปนะครับ อาร์ตรงนี้เป็นรอหนานะครับ บรอมีสุกูลก็รอเป็นฟาระนะครับดีตัวบอดกลางลิ้นแตะกลางปากนะครับตั้งหนาวันวาสั้นวามานะครับยาวสองใบบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟ้านุ่มหนุ่มใบหน้านาสั้นหูสั้นใบนาหูมาตรงนี้จะไม่หยุดว่าใบนาหุมนะครับหยุดว่าหูมา ยักตัวคอบนลมนะครับลูสั้นยักลูกูตัวคอบอยู่ที่โคนลิ้นหนานะครับกูนะครับ นะครับ มาสองนะครับยาสั้นยาเชตัวเชนพ่นลมกระจายลมเช ลงมาที่ลำคอส่วนลึกนะครับวัลลอฮูนำชินตลานำหน้าด้วยกับฟัตฮะชีของเรานั้นอ่านเป็นหนานะครับอ่านเป็นลอฮูสั้นอาซันลายาวสองคุล <coughs> ตัวกับอยู่ที่โคนลิ้นคุลลี เวลามีตัชดีดหนักลีสั้นชัยบนยามีสุกูลของยามีฟ้านุ่มนวลชัยอิงสระสองเจียบกอบอีกฟ้าส้นสระสองเจียวตัวกอบอิงกอกอสั้นกอดีรตรงนี้เป็นรอบางนะครับเพราะว่าก่อนรอนั้นเป็นกัสรอนะครับศอดะกัลลอฮุอะซีม